ช็อกก๊อทจักรพันธ์ประกาศลาขาดแกรมมี่ แฟนๆแห่สงสัยเกิดอะไรขึ้น ทำเอาแฟนๆช็อกไปตามๆกัน เมื่อจู่ๆก๊อทจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติเจ้าของฉายาเจ้าชายลูกทุ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศลาขาดแกรมมี่ ทั้งที่ร่วมงานกันมานาน ล่าสุดยังนั่งแท่นโปรดิวเซอร์ปั้นศิลปินลูกทุ่งเลือดใหม่ อาทิ วงนิวคันทรี่ที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง อย่าง Stand By หล่อ รวมไปถึงดูโอสาว กิ๊กมัสซี กับซิงเกิลติ่งค่ะ ซึ่งก๊อทจักรพันธ์ได้จดปากกาเขียนทั้งคำร้องและทำนองเพลงด้วยตนเอง และมีกำหนดปล่อยเพลงในช่วงเช้าวันนี้ แต่ล่าสุดเจ้าชายลูกทุ่งกลับโพสต์ข้อความใส่เครื่องหมายคำถาม ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า MV ติ่งค่ะ on วันนี้ 9 นาฬิกา ไม่นับถอยหลัง มันเกิดอะไรครับคุณฟ้า โดยก๊อตได้โพสต์ข้อความว่า โปรเจกต์ New Country ผมสู้มา 3 ปีนะครับ ผมทำให้ทุกอย่าง ตั้งแต่ดนตรีโน้ตแรก ยันถ่ายทำตัดต่อเสร็จส่งคุณ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ลงระบบ คุณบอกผมพลิกวงการลูกทุ่ง ฝากคุณช่วยพลิกวงการคนทำงานของคุณหน่อยนะครับ ผมได้ตอบแทนคุณพี่เต๋อแล้ว ลาขาดครับ GMM แกรมมี่ และล่าสุดก็ได้โพสต์อีกหนึ่งข้อความด้วยว่า #ฝากไปถึงทีมฟ้าทีมสวรรค์ ก่อนที่จะพูดว่า ใครว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ทำให้ถูกเรื่องก่อน กี่เรื่องที่ผมส่งไปมันไปไหน อย่าปากซีซัว ขยันขยันกันหน่อย สงสารคนจ้าง ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เจ้าชายลูกทุ่งจำนวนมาก นอกจากนี้ก๊อตยังได้โพสต์ข้อความทิ้งท้ายอีกว่า จบครับ ผมไปตามเส้นทางของผม งานโปรเจกต์ New Country นี้ ส่งมอบเรียบร้อย เด็กๆเซ็นสัญญาอยู่ภายใต้การดูแลของแกรมมี่ ฝากเมตตาเด็กๆ ผมส่งเขาสุดทางแล้วครับ เลิกแล้วต่อกันครับ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มก๊อตกันยกใหญ่ ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร คงต้องรอให้เจ้าตัวและทางแกรมมี่ออกมาชี้แจงต่อไป